ตอนนี้เงินเดือนประมาณ สองหมื่น นะครับ อยากซื้อคอนโดราคาประมาณ สอง ล้านบาท พี่คิดว่าจะพอไหวไหมครับ เดี๋ยวไปฟังกันครับ สวัสดีครับ ผมวิน Guru Living นะครับ ต้องบอกว่าก่อนที่จะตอบว่าผ่อนไหวหรือผ่อนไม่ไหวนะครับ จากเจ้าของคำถามที่ถามผมมานะครับ ก็ผมอยากจะชวนนะฮะมาคำนวณเป็นตัวเลขกันเลยนะครับ เพราะว่าตอบว่าไหวไม่ไหวเนี่ยมันอาจจะตอบโดยความรู้สึกถูกไหมแต่ตัวเลขอะครับไม่เคยหลอกเรานะครับอ่ะไปคำนวณตามกันนะครับ เราต้องรู้ก่อนครับว่าถ้าเรา plan ว่าเราอยากจะซื้อคอนโดหรือบ้านประมาณ สอง ล้านบาทเนี่ยเราจะไปเจอกับรายจ่ายอะไรบ้างครับ โดยรายจ่ายนะครับที่เราจะไปเจอเนี่ยผมแบ่งเป็น สอง ส่วนหลักๆนะครับคือหนึ่งรายจ่ายเมื่อตอนที่เราซื้อนะครับตอนที่เราซื้อก่อนที่จะเป็นเจ้าของเนี่ยมันจะมีรายจ่ายให้เราจ่ายหนึ่งก้อนนะครับและหลังจากที่เราเป็นเจ้าของแล้วครับจะเจอรายจ่ายอีกก้อนคือรายจ่ายนะครับขณะที่เราผ่อนคอนโดหลังนั้นอ่ะเดี๋ยวเราจะมาคิดทั้งสองก้อนนี้กันนะครับรายจ่ายชุดแรกคือรายจ่ายก่อนที่เราจะไปซื้อนะครับเราจะต้องเตรียมคือหนึ่งเงินดาวนะครับก็ต้องบอกว่าเงินดาวเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นเงินก้อนใหญ่นิดนึงนะครับก็อาจจะเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของราคาคอนโดที่เราจะไปซื้อวงเล็บว่าถ้าเราซื้อพวกโครงการคอนโดมือหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับอาจจะกู้ได้เต็มร้อยไม่ต้องวางดาวอันนี้ก็อีกเคสหนึ่งแต่สมมุตินะครับสมมุติว่าเราจะเป็นต้องวางดาวเราก็มาคิดครับเช่น สองล้าน ห้าเปอร์เซ็นต์ ของ สอง ล้านก็คือ หนึ่งแสน บาท สิบเปอร์เซ็นต์ ของ สอง ล้านก็คือ สองแสน บาทคำถามแรกครับคือสมมุติถ้าต้องวางดาวเรามีเงินพอจะวางดาวหรือเปล่าอ่าอันนี้เป็นค่าใช้จ่ายตัวแรกนะครับค่าใช้จ่ายตัวที่สองครับก็จะเป็นค่าใช้จ่ายวันโอนกรรมสิทธิ์ณสำนักงานที่ดินนะครับก็ต้องบอกว่าโดยปกติก็จะมีการคิดคำนวณหลายๆค่านะครับไม่ว่าจะเป็นค่าโอนค่าจดจำนองอากรสแตมป์ภาษีธุรกิจเฉพาะแล้วก็ภาษีเงินได้นะครับแต่ก็ต้องบอกว่าถ้าเราซื้อขายคอนโดกันในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะครับไม่ว่าจะเป็นมือหนึ่งมือสองนะเราก็จะได้เข้าร่วมมาตรการลดค่าโอนค่าจดจำนองครับดังนั้นไอ้ค่าใช้จ่ายตรงนี้จะลดลงเยอะมากๆค่าโอนเนี่ยนะครับก็เหลือแค่ล้านละร้อยบาทประมาณนั้นสองล้านก็สองร้อยบาทค่าจดจำนองก็ล้านละร้อยบาทเหมือนกันนะครับสองล้านก็สองร้อยบาทรวมกันโอนกับจดจำนองรวมกันแค่สี่ร้อยบาทอ่าดังนั้นตรงนี้ก็ถือว่าโชคดีไปนะครับในปี หกห้า ได้ลดค่าโอนค่าจดจำนองตรงนี้และค่าใช้จ่ายตัวสุดท้ายครับก็เป็นเงินก้อนใหญ่เหมือนกันนะก็คือค่าตกแต่งต่อเติมค่าซื้อเฟอร์นิเจอร์เข้าห้องนะครับเพราะว่าแม้ว่าจะเป็นมือหนึ่งก็ตามนะบางโครงการเนี่ยเขาขายเป็นห้องเปล่าเนาะก็อาจจะต้องมีการซื้อเฟอร์นิเจอร์เติมมีการ built-in อะไรต่างๆตรงส่วนนี้ครับผมอยากให้เราลอง list นะครับเป็น budget ออกมาให้เห็นเป็นตัวเลขครับว่าเราต้องซื้ออะไรบ้างและเราต้องใช้เงินประมาณไหนบ้างและพอ list ได้คำถามต่อมาคือเงินก้อนนั้นมีหรือยังและถ้าไม่มีจะไปเอาจากไหนถูกไหมครับเพราะคงจะไม่ค่อยมีใครหรอกนะครับที่ซื้อคอนโดเปล่าๆแล้วก็เอาเสื่อปูนอนกลางคอนโดเนาะนะฮะดังนั้นก็ค่าใช้จ่ายทั้งสามตัวนี้นะเงินดาวค่าใช้จ่ายวันโอนรวมถึงค่าตกแต่งต่อเติมค่า renovate คอนโดเนี่ยเป็นค่าใช้จ่ายก้อนแรกนะครับที่อยากให้คิดออกมาเป็นตัวเลขเลยว่าเรามีพร้อมหรือยังนะครับชุดแรกจบไปแล้วครับมาต่อชุดสองกันนะครับพอเรา list ได้แล้วว่าโอเคนะฮะก่อนซื้อเราต้องเตรียมอะไรบ้างทีนี้พอเราซื้อสมมุติว่ากู้ผ่านเรียบร้อยนะครับกู้ได้เต็มเลยนะฮะ คำถามคือพอเราผ่อนเนี่ยเราจะต้องมีภาระค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ยังไงบ้างครับ แน่นอนครับซื้อคอนโดก็ต้องผ่อนคอนโดถูกต้องไหมครับ ดังนั้นมาคำนวณเงินผ่อนง่ายๆกันครับ ปัจจุบันนี้นะครับค่าผ่อนบ้านนะครับในยอด หนึ่ง ล้านบาทเนี่ยเราจะผ่อนอยู่ที่ประมาณ หกพัน บาทต่อเดือนนะครับ อันนี้ผมตีกลมๆหลวมๆนะครับคิดให้แต่มันอยู่ประมาณนี้แหละล้านละ หกพัน บาท ดังนั้นคอนโด สอง ล้าน เราต้องผ่อนประมาณ หมื่นสองพัน บาทต่อเดือนนะครับ อันนี้ก้อนแรก และหลังจากค่าผ่อนครับมันก็จะมีทั้งค่าส่วนกลางค่าน้ำค่าไฟค่าเน็ตนู่นนี่นั่นเสร็จสรรพนะครับตีกลมๆนะครับค่าน้ำค่าไฟค่าส่วนกลางไอ้สามตัวเนี้ยผม grouping มันอยู่ที่ประมาณนะครับ สามพัน บาทต่อเดือนละกันนะครับดังนั้นเงินผ่อน หมื่นสองพัน ถูกไหมครับต่อเดือน บวกกับค่า utility ต่างๆเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สามพัน หมื่นสองพัน บวก สามพัน ก็เป็น หมื่นห้าพัน บาทต่อเดือนนะครับทีนี้เราได้เลขมาแล้วนะว่า fixed cost หลังจากการที่เราซื้อคอนโดประมาณ สอง ล้านบาทเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หมื่นห้าพัน บาทต่อเดือนนะครับพอเราได้ตัวเลขแล้วครับก็กลับมาดูตัวเลขจากโจทย์ที่ถามผมมาเมื่อกี้นี้นะครับถามผมว่าเงินเดือน สองหมื่น ซื้อคอนโด สอง ล้านไหวไหมสมมุติด้วยนะว่าเราเตรียมค่าใช้จ่ายในก้อนแรกไว้หมดแล้วก่อนซื้อครับเช่นพวกค่าโอนค่าตกแต่งเงินดาวน์เราเตรียมไว้แล้วระหว่างทางเนี่ยครับสมมุติเรามีรายได้ทางเดียวรายได้จากงานประจำเราเนี่ย สองหมื่น บาท ค่าผ่อนคอนโดบวกน้ำไฟแต่ไงก็ต้องมีประมาณ หมื่นห้าพัน ต่ำกว่านี้ได้ไม่มากหรอกครับแต่ตีเกินไปหน่อยก็ หมื่นห้าพัน สองหมื่น ลบ หมื่นห้าพัน เหลือกินอยู่ใช้จ่ายประมาณ ห้าพัน บาทต่อเดือนนะครับคือถ้าถามผมนะเอาความเห็นส่วนตัวนะครับผมคิดว่าแน่นมากนะครับแน่นมากจนไม่แนะนำเลยนะครับเพราะว่า ผมว่ามันก็เป็นความเสี่ยงนะเพราะว่าเอาจริงๆนะเหลือแค่ ห้าพัน บาทต่อเดือนเนี่ยผ่อน iPhone ก็เกือบหมดแล้วยังไม่ทันได้กินเลยนะครับก็อาจจะต้องลองมาพิจารณาว่าหนึ่งเนี่ยอาจจะเก็บเงินดาวให้ได้เยอะสักหน่อยพอดาวเยอะนะครับยอดหนี้เหลือน้อยเงินผ่อนต่อเดือนอาจจะลดลงจาก หมื่นสองพัน อาจจะเหลือ หมื่นหนึ่ง อาจจะเหลือ แปดพัน อ่ะอย่างเงี้ยพอจะไหวนะครับหรืออีกทางหนึ่งครับก็คืออาจจะหารายได้เสริมทำธุรกิจเสริมให้มีรายได้เข้ามาเยอะๆๆก่อนนะครับพอรายได้เราเยอะประมาณหนึ่งแล้วพอมันมั่นคงประมาณหนึ่งแล้วค่อยซื้อแบบนี้ผมว่ามันจะปลอดภัยกว่านะครับและก็ต้องย้ำว่านี่เป็นความเห็นส่วนตัวนะครับถ้าเกิดว่าเรารู้สึกว่าเออเฮ้ยยังไงมันก็ไหวแหมนี่ก็คิดเลขเยอะเกินไปแบงก์ก็ไม่ได้ให้ผ่อนเยอะอย่างนั้นคืออันนี้ก็ไม่ว่ากันนะแต่ว่าในเมื่อนะครับมาถามผมนะเป็นคำแนะนำที่ออกจากปากผมนะผมก็ไม่อยากให้ไปเจ็บเนื้อเจ็บตัวกันนะครับไอตอนกู้ครับต้องบอกว่าเคสอย่างนี้นะสมมุติว่ารายได้ สองหมื่น กู้ สองล้านอ่ะผ่านกันเยอะแยะนะครับผมบอกอย่างนี้ผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมธนาคารถึงปล่อยให้ผ่านนะครับคือจะมีบางธนาคารนะครับที่เขามีโปรโมชั่นนะครับซึ่งจริงมันดีนะโปรโมชั่นพวกนั้นนะครับจะให้เราผ่อนในปีแรกๆต่ำมากครับเช่นล้านหนึ่งอาจจะผ่อน สองพัน สามพัน แค่นั้นเองนะครับปีที่หนึ่งปีที่สองพวกนั้น แต่คำถามก็คือเราไม่ได้ผ่อนบ้านกันปีสองปีไงครับบ้านเนี่ยผ่อนกัน สามสิบถึงสี่สิบ ปีพอมันจบปีที่สามปุ๊บยังไงมันก็ต้องลอยตัวกลับมานะครับจากล้านละ สองพัน ก็เป็นล้านละ หกพัน นะครับคือค่าเฉลี่ยที่ผมบอกไปนี่แหละ และพอค่างวดมันเด้งขึ้นมาอย่างเงี้ยอ้าวแต่รายได้เรายังไม่ขยับเงินเดือนยังไม่ปรับขึ้นอย่างเงี้ยครับมันก็อาจจะทำให้เกิดปัญหาทางการเงินได้ซึ่งผมไม่อยากให้ทุกคนที่อุตส่าห์มานั่งฟังผมตรงนี้ครับไปเจอเรื่องราวแบบนั้นกันนะดังนั้นครับก่อนซื้อบ้านก็วางแผนดีๆนะครับลองคิดตัวเลขตามที่ผมบอกมาถ้าเกิดว่าใครมีโจทย์ที่แตกต่างจากที่ให้มาด้านบนนี้นะครับก็ลองไปปรับตัวเลขกันดูนะครับตามที่ผมลองคิดให้ดูในคลิปนี้ก็ได้นะแล้วถ้ามีปัญหาอะไรก็ลองมาพิมพ์พูดคุยกันได้นะครับและอีกนิดนึงครับผมฝากไว้สำหรับคนที่อยากจะเริ่มต้นนะครับวางแผนซื้อบ้านแล้วก็ไม่รู้ว่าจะไปปรึกษาใครไม่รู้ว่าจะไปคุยกับใครดีเนี่ยก็สามารถเข้าไปดูคลิปของผมได้นะครับชื่อคลิปว่า how to ซื้อบ้านหลังแรกพิมพ์คำนี้ก็จะขึ้นมาเลยนะฮะลองเข้าไปดูเลยครับผมจะคุยเรื่องวางแผนซื้อบ้านนะครับการเตรียมความจำเป็นการเตรียมความพร้อมนะฮะการดู location ต่างๆครบถ้วนเลยคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับคนที่กำลังวางแผนจะซื้อบ้านอยู่นะครับสุดท้ายนะครับการซื้อบ้านสักหลังผมว่ามันจะต้องซื้อด้วยความจำเป็นแล้วก็ต้องซื้อในจังหวะที่เราพร้อมด้วยนะเพราะว่าต่อให้จำเป็นให้ตายถ้าวันนี้ไม่พร้อมผมก็ไม่เชียร์ให้ซื้อนะครับเพราะสุดท้ายมันก็จะเกิดเป็นปัญหาทางการเงินกลับมาหาเราอยู่ดีนะครับก็ขอบคุณมากๆนะครับที่อยู่ติดตามกันมาจนถึงช่วงท้ายคลิปนี้นะครับสำหรับใครนะครับที่ชอบคลิปนี้ก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันได้นะครับหรือถ้ามีคอมเมนต์อะไรก็สามารถคอมเมนต์ข้างล่างคลิปนี้นะฮะมาพูดคุยกันได้เลยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมวิน Guru Living ครับสวัสดีครับ